Baby, baby.
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Plants versus. Zombies Garden Warfare ซึ่งเกมนี้มีนักแคสเกมหลายคนมากที่นำไปแคสครับ ยกตัวอย่างเช่น พี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์ เอ็กซ์ คิว เอ็กซ์ Cos Cast Gaming เกมนี้บางคนเห็นพวกคนแคสเกมเขาแคสแล้ว อยากเล่นจะทำยังไง มาที่เว็บไหนต้องทำอย่างไร วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมกันนะครับ อันดับแรกมาที่เว็บนี้ครับ เช่นเคยครับผมจะนำเว็บนี้ไปไว้ใต้ลิงก์นะครับ แล้วมาถึงปุ๊บมันจะให้ใส่รหัสป้องกันความปลอดภัยนะครับ ที่เราเห็น ถ้าเรา เอ๊ะ ทำไมรหัสนี้มันไม่ดี เปลี่ยนไหมครับ เออ หนึ่งหกศูนย์สามเราเปลี่ยนไป ศูนย์สามเราถึงว่ามันเขียนว่าอะไรไม่รู้ ช่างมันเลยกดคลิกเข้าไปอ่ามาแล้วครับ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะครับ เราเล่นออนไลน์เท่านั้นนะครับ กดเข้าไปครับ ดาวน์โหลด สักพักหนึ่งนะครับต้องอดทนนะครับ อยากได้เกมสนุกต้องอดทน แม่งขึ้นอะไรเยอะแยะเนี่ย รู้สึกว่าจะเกิดการค้างขึ้นแล้วนะครับ อ่ามาแล้ว แล้วเราคลิกคำว่าเริ่มดาวน์โหลดนะครับ อย่างเช่นนะครับ คุณจะใช้โปรแกรมไหนโหลดก็ได้ แต่ผมไม่รู้ว่าโปรแกรมแบบบิตมันจะโหลดได้ไหมนะครับสำหรับวันนี้วิธีการโหลดเป็น Plants versus. Zombies Garden Warfare ก็จบเพียงเท่านี้ ถามคำถามผมมีปัญหาข้องใจอะไรได้ที่เฟซบุ๊กของผมครับสวัสดีก็กราบสวัสดีครับ